บินลัดฟ้า ฝ่าสนามเวลา สู่มหานครมรกต เพชรพระอุมาภาคสี่สี่ โดยดินหินฟ้า
บทที่สอง ดินแดนทวิการ หายนะหรืออัศจรรย์ ตอนที่ สองจุดหนึ่ง ชีวิตพลิกผัน ความฝัน หรือความจริง เขต มิติเวลา ปรากฏซากเครื่องบินตกที่หุบเขาแห่งหนึ่ง ไม่อาจทราบได้ว่าขณะนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนกันแน่ บรรยากาศ แสงสว่างกลางวัน ขณะที่ท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้ม มีดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมด ดูเหมือนว่าเครื่องบินเสียหายไม่มาก อาจเป็นเพราะความลาดชันของโตรกเขาช่วยรองรับแรงกระแทกของเครื่องบินเอาไว้ส่วนหนึ่ง มองจากระยะไกลไปที่ตอนกลางลำตัวของเครื่องบินเห็นร่างของชายสามคนพยายามลากพาสังขารที่เหลือเดินโซซัดโซเซ ล้มลุกคลุกคลานเหมือนคนเมาออกมาจากห้องโดยสารของเครื่องบิน พวกเขาใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงในการพยุงร่างให้ยืนนิ่งๆได้ เหมือนลูกม้าที่เพิ่งคลอดจากท้องแม่ เมื่อปรับตัวให้เข้ากับภาวะแปลกๆได้แล้ว ก็เดินออกมาให้ห่างจากตัวเครื่อง เมื่อมองออกไปรอบๆทุกทิศทาง ไม่อาจบอกได้ว่าที่นี่คือสวรรค์หรือดินแดนที่สร้างไว้สำหรับต้อนรับหลังการตาย แต่ถ้าไม่ใช่ นี่อาจเป็นความฝัน ที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง พวกเขามีร่องรอยบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนอื่นๆ รวมทั้งกัปตัน ไม่ทราบว่าสูญหายไปไหน ไม่พบแม้กระทั่งศพ สถานการณ์นี้ไม่มีใครให้คำตอบได้เลย ต่างฝ่ายต่างสังเกตว่าชายทั้งสามคนไม่ใช่เชื้อชาติเดียวกันแน่นอน คนหนึ่งร่างสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุราว สามสิบสอง ปี ผิวขาว หล่อสมาร์ท สวมแว่นสายตา ตัดผมสั้นดูเรียบร้อย แต่งกายสุภาพ โทนสีผิว ขาว บ่งบอกว่าอาจเป็นเจ้าหน้าที่ในห้องแลบ หรือไม่ก็เป็นเจ้านายในสำนักงานที่ไหนสักแห่ง อีกคนหนึ่งเป็นชายร่างท้วม ค่อนไปทางอ้วน ทำให้ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ดูเตี้ยไปนิดหนึ่ง อายุก็น่าจะเลย ห้าสิบ ปีไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นฝรั่งชาวยุโรป หรืออเมริกัน ส่วนชายอีกคนทายได้ไม่ยาก ดูจากการแต่งกาย เขามาจากดินแดนตะวันออกกลาง อาจเป็นชาวอิหร่าน อิรัก หรืออัฟกานิสถาน ดูเป็นคนลึกลับกว่าเพื่อน ดวงตาคมกล้า ซ่อนอยู่ในร่าง สูงราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นที่น่าประหลาดใจ เมื่อพวกเขาพูดทักทายกันด้วยภาษาของตัวเอง แต่กลับเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี กลายเป็นข้อสงสัยเดียวกันว่าพวกเขาอยู่ในสถานะอะไร ตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนหรือเป็นภูตชนิดใดกันแน่ ชายทั้งสามคนรู้สึกพอใจที่พูดจากันได้รู้เรื่อง ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บ แค่ผิวหนังถลอก ขัดยอกเท่านั้น แผ่นดินที่ยืนอยู่ คือที่ไหน ชื่ออะไร ก็ช่างมันเถอะ แค่รอดชีวิตมาได้ ก็ดีนักหนาแล้ว พวกเขาแนะนำตัวเอง แก่สหายที่ต่างก็รอดชีวิตมาได้ อย่างปาฏิหาริย์ คนใส่แว่น เรียกตัวเองว่า นาฏ ไพรวรา ฝรั่งร่างอ้วน มิสเตอร์จอห์น บิน บอมเบอร์ และบุรุษลึกลับ แห่งดินแดนทะเลทราย มูฮัมหมัดอัล อาลี ผู้รอดชีวิตทั้งสามคน ตรวจสภาพความพร้อมของร่างกายตัวเองอีกครั้ง เก็บสัมภาระที่จำเป็นอยู่นานราวสองชั่วโมง สถานการณ์แบบนี้คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าการแสดงความเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ต่อจากนี้พวกเขาไม่มีแผนอะไรเลยว่าจะจัดการอย่างไรกับชีวิตที่รอดมาได้ ตอนนี้ก็ไม่รู้อีกว่าทุกการเคลื่อนไหวมันเหมือนถูกทดเวลาไว้ ถ้าเขารู้มาก่อนหน้านี้ว่าบรรยากาศ อุณหภูมิ สภาวะแสง จะเป็นแบบนี้ไปตลอดกาลไม่มีเปลี่ยนแปลง กลางวันกลางคืน แยกไม่ออก ชายทั้งสามคนก็คงจะประหลาดใจและหาคำตอบกันวุ่นวายไปหมด ไม่มีอะไรดีไปกว่า พากันเดินออกไปจากที่นี่ อาจจะพบหมู่บ้าน ผู้คนที่ไหนสักแห่ง สังเกตว่าหุบเขาแห่งนี้ไม่ใช่ป่าทึบ มันยังมีทุ่งหญ้าว่างเปล่าแทรกอยู่ห่างออกไป มูฮัมหมัดอัลอาลี สังเกตเห็นไกลออกไปมีร่างคล้ายมนุษย์กลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ห่างจากซากเครื่องบิน โปรดติดตามตอนต่อไป